ตอนนี้ ผมก็ได้อยู่ที่อ่า เดี๋ยวผมขอเปิดชิวก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับกับเจ้า Yamaha อาร์ หก ของผม นานแบบมากๆเลยนะครับที่ผมไม่ได้มาเยือนที่แห่งนี้คือสัก หนึ่งปีได้มั้ง น่าจะหนึ่งปีอ่ะ หรือหลายปีอ่ะ ตั้งแต่ผมออก อาร์ หก มาผมขึ้นมานี่ที่ครั้งเดียวนะครับก่อนออกมาก็แสดงว่ามาสองปี นะครับ เอ่อ <laughs> ถามว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่ผมกลับเข้ามาเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเย็นนะข้างนอกนี่ร้อนมากแต่ข้างบนนี่เย็นมากเลยนะครับ ก็ชิวๆครับ มาสบายๆสไตล์ WitRacing เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเส้นเนี่ยบางคนอ่ะชอบใช้ความเร็วนะครับแบบมาเล่นโค้งบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย คือสำหรับผมอ่ะ มันก็ ถือว่าโค้งมันก็เยอะนะครับแต่ว่า อย่าลืมด้วยว่ามันมีสัตว์ป่าที่เขาต้องเดินข้ามถนนนะครับซึ่งถ้าเราไปเหยียบไปชนไปลิงหรือลิงกระรอกหรืออะไรเงี้ย คือคุณก็ต้องให้เกียรติด้วยครับเนี่ยถึงโค้งมันจะเยอะก็จริงเนี่ย ใช่ไหมครับเนี่ยอ่ะโอเค เนี่ยแต่คุณก็ต้องใช้ความเร็วที่มันเหมาะสมนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหเหมือนสนามแข่งเลยมันไม่ใช่นะครับ แล้วยิ่งท่อรถดังๆเนี่ย เจ้าที่เขาไม่ให้ขึ้นนะครับถ้าดังเกินเก้าสิบห้าเดซิเบล ส่วนถามว่าท่อผมฟูลคาดังเกินไหม เกินครับต้องบอกงี้เลยเกินครับ ประมาณน่าจะอยู่ประมาณเกือบร้อยเดซิเบลอะแต่ว่าผมเอา แคทลดเสียงนะครับอุดมันเข้าไป นะครับไม่ให้มันเกินเนาะ คือคุณจะเข้ามาในสถานที่ที่เขางดใช้เสียงที่มันดังอย่างเงี้ยคุณเราก็ต้องทำตามกฎนะครับเนาะ สำหรับใครที่ท่อดังๆก็หาอุปกรณ์อะไรที่มันลดเสียงให้มันไม่เกินนะครับ คุณจะยัดฝอยขัดหม้อหรือคุณจะเอาอะไรใส่มาก็แล้วแต่นะครับมันแล้วแต่คุณ สำหรับผมเนี่ยโอเคเย็นๆสบายๆนะครับ โอ้อากาศเย็นดีฮะสบายเลย ไม่ได้มานานแล้วนะครับ เดี๋ยววอร์มยางก่อน เดี๋ยวเผื่อมีขี้ตะคงขี้ตะไคร่ บรรลัยเลยนะครับ อ่า ก็พอได้เล่นแบบสนุกสนานไปแต่ก็ <laughs> ต้องดู ดูสัตว์ด้วยเผื่อคุณเขาโค้งมาจ้าเอ๋ กระรอกก็ไม่เป็นไรครับเนี่ยคุณเจอช้างเนี่ยความอะไรเกิดเลย <laughs> ถ้าถามผมว่าผมเจอช้างผมทำไงผมวิ่งดิครับ <laughs> มา สบายสบายครับ ชิวๆไป ไอ้ตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นน้ำตกนะผมเคยมาอยู่ อ๋อ เนี่ยมันเป็นสถานที่แห่งแรกๆเลยนะที่ผมเคยเข้ามาเล่นโค้งอ่ะแต่ก่อนผมขับ อาร์ สาม เนาะ ผมก็ขับมาเขาใหญ่ก็เลื่อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะ ผมก็ขับมาเขาใหญ่แบบ โอ้โหทางสนุกมาก เนี่ยฝรั่งเขาก็จะมาขับรถเอ่อมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าเขาใหญ่เนี่ย มันเป็นโอโซนเนาะถ้าพูดง่ายๆมันเป็นโอโซนของประเทศไทยเลยแหละอ่ะกินหลายพื้นที่หลายจังหวัดอ่ะ ถ้าพูดจะว่าตรงเส้นนี้เป็นเส้นคูผมเลยก็ไม่ไม่ผิดนะครับ เพราะนี่จะเป็นเส้นเล่นโค้งผมเลย เพราะว่าบ้านผมอ่ะมันไม่ค่อย พูดง่ายๆไม่ค่อยอะไร ไม่ค่อยจะอ่า ใกล้สนามอ่ะแล้วสนามบุรีรัมย์อ่ะมันต้องรอ track day อ่ะถ้าถ้าคุณไปเช่าเองซื้อเองอ่ะโอ้โห ค่าสนามหกเจ็ดพันอย่างเงี้ยค่าเช่าพิษหมื่นหนึ่งอ่ะคุณจะเอาเงินไหนไปนะครับ อ่า การเล่นโค้งก็ไม่ยากครับ ตามที่เราเรียนมาครับทักษะ ต้องทำยังไงครับต้องลดความเร็วให้เหมาะสมครับมองที่ปลายโค้งครับจัดท่าทางอ่ะก็ตามนั้นเลยครับ ไม่มีอะไรมากที่เหลือก็อยู่ที่การฝึกฝนและเทคนิคของแต่ละคนนะครับในการขับขี่ อ่าถ้าเรามองไม่เห็นปลายโค้งอ่ะเราต้องผ่อนนะครับนะอ่ะปลายโค้งมันเป็นอย่างนี้อ่ะเห็นไหม เข้ามาปั๊บอ่าเห็นนะฮะ ใช้ความเร็วที่เหมาะสมครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหคุณจะห้าวไปเต็มที่เลย เส้นไหนทางไหนก็ไม่ได้สนเลย คือกูสุด อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ล้มตายนะครับคนคิดอย่างนั้นนะไม่เหลือนะครับ ยิ่งถ้าเราไม่ชินทางเนี่ยโอ้บอกเลยคุณอ่านปลายโค้งไม่ออกเนี่ย เนี่ยอันตรายมากครับ การมองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะผมจะบอกให้ นี่มสวนี่นักศึกษามาเนี่ยดูครับเนี่ยมันจะมีขี้ตะไคร่สีเขียวอ่ะ อันตรายนะครับ เนี่ยเห็นไหมผม <laughs> ผมขี่ไปมันปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอยู่เลย เออ ไม่ใช่ว่าโอ้โหคุณจะใส่ยางเทพ คู่ละสามหมื่นก็ไม่เหลือครับ เส้นทางมันเป็นขี้ตะไคร่อย่างเงี้ย ใช้ความเร็วที่เหมาะสมนะครับ โอ้ย เมื่อกี้ traction ทำมึนเลยอ่ะมันปัดปุ๊บปุ๊บเราจะรู้สึกได้นะครับแต่อาการมันไม่ได้ออกหนักถึงขนาดนั้น นี่ฮะเชนเกียร์ใช้ความเร็วเหมาะสมมองปลายโค้งแล้วเข้าโค้งครับ เนี่ยมันก็ตามที่อาจารย์เขาสอนสอนมาครับไม่ยาก ถ้าเราปฏิบัติตามนึกถึงในใจตลอดน่ะรับรองอุบัติเหตุไม่มีแน่ครับ แต่ก็แล้วแต่คนครับบางทีเราขับดีระวังตัวเองดีแค่ไหนอ่ะ บางทีเขาก็มาชนเราครับ เอ่อที่ผมมาเขาใหญ่วันนี้ก็ เอ่อก็ ว่าจะมาหากาแฟกินสักแก้วนะครับ <laughs> ค่าเข้าเจ็ดสิบบาท เขาใหญ่เซอร์กิต เนี่ยมองไปที่ปลายโค้งครับแล้วขึ้นมองขึ้นไปอ่าเห็นนะ รถจะไปตามสายตาเราครับเนี่ยอ่าเห็นนะ เนี่ยอ่ะพลิกมา อ่าอ่าอย่าให้มันกินเลนนะครับ อ่าเห็นนะ อ่า เพราะว่าอย่าลืมว่าท้องถนนเนี่ยมันไม่เหมือนสนามนะมันไม่มีเลนสวนมาแต่อันนี้มันมีเลนสวนมานะถ้าคุณพลาดไปเนี่ย แล้วรถสวนมาเนี่ยเฮเลยนะครับ อ่า ว่ากันไป ใครจะมาเทพใครจะมาเร็วอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ผมใช้ความเร็วที่เหมาะสมครับผมระวังสัตว์ด้วยพูดง่ายๆ อืมจะมีกาแฟกินไหมนะ <laughs> โอ้ย โดนลูกแล้วนะเมื่อกี้ ก็เน้น เจ้าที่เขาเน้นเรื่องเสียงมานะครับอย่าใช้เสียงที่มันดังเกินไปนะครับ สบายสบาย ให้เสียงที่มันเบาๆ พูดง่ายๆเดี๋ยวตอนกลับมาผมจะแวะน้ำตกเหวนรก <laughs> แต่นี้ผมไปฟู้ดคอร์ทก่อน ไปหา กาแฟกินก่อน นะครับไม่ไหวละหาข้าวด้วยแหละแต่เช้ามาไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ เออได้เอ็มร้อยไปขวดหนึ่งก็ยังดี โอเค ค่อยๆหยอดไปครับเบาๆเล็กๆโอเค เห็นไหมคนที่เขามาที่เนี่ยเขาจะรู้นะครับว่า การใช้ความเร็วมันจะต้องเป็นยังไงเนาะ บางคนโอ้โหขับรถ โหน โหนแต่เขาเรียกว่าอะไรโหนแต่รถไปแต่รถนะตัวไม่ไปเลยเงี้ย อันตรายนะครับ ล้มได้ในชิบหายเลยนะครับ อืมมีแต่ขี้แต่ไข่เลย เห็นไหมเนี่ยก็เข้าเขตนครยกอะมันจะติด
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เขาใหญ่นะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับวิวสวยมากดู เห็นไหมฮะ วิวป่าภูเขา คือตอนนี้แดดมันจ้ามาก แต่อากาศมันเย็นนะครับ คือที่อื่นอาจจะ จะอ่า จะร้อนกว่านี้แต่ที่เนี่ยมันมันเย็นนะ มันอยู่กลางหุบเขาเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่คนถ่ายรูปกันเยอะๆนะครับ ก็จะมีสะพานให้ ผมก็ได้เข้าไปกินข้าวกินอะไรแบบเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็ มาเจอทุกคนนะครับมา ก็ใครที่จะมาเขาใหญ่นะครับขับบิ๊กไบค์มาก็ เขาบอกว่าเจ้าที่บอกว่าให้หาท่อที่มันเงียบๆนะครับ คือไม่จำเป็นต้องเป็นท่อเดิมก็ได้ หรือว่าจะเป็นท่อแต่งก็ได้ แต่ว่า ท่อมันต้องเงียบหน่อยนะครับ คือไม่ใช่มาแบบ นึกภาพออกไหมท่อทรงกระป๋องอะแล้วขับแบบป๊าดมาเลยอะอันเนี้ย เขาไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ย เขาให้ขึ้นนะครับ แต่อย่าให้มันดังมาก คือถ้าคุณรู้ว่าท่อดัง ดังที่มันดังเกินจริงๆอ่ะ ก็ต้องหาอะไรที่มันอุดมานะครับ เพราะว่าต้องเกรงใจด้วย เมื่อกี้ผมก็เข้าโค้งมา ตอนที่ผมพักคลิปไปก็ โอ้โห ไม่น่าพักคลิปไปเลย ถ้าอีกหน่อยหนึ่งก็ได้เจอช้างเลยอ่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็เจอช้างเลยนะครับ ตัวเบ้อเริ่มเลย ก็เจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลกันอยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่จะมาเที่ยวเขาใหญ่ก็อย่าลืมนะครับ หาอะไรอุดท่อให้มันเงียบๆด้วยนะครับ เจ้าที่เขาบอกมาเนาะ เดี๋ยวเราไปดู ที่อื่นดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปน้ำตกเหวนรกต่อนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลย ไป โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ น้ำตกเหวนรกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าทางเดินครับกำลังเดินเข้าไปเนาะ ทางเดินก็จะเป็นป่าอย่างนี้นะครับ เดินเข้าไปเรื่อยๆ ฝนก็ตกนะครับ ยุงก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย โอเค เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ประมาณสัก กิโลกว่าได้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมเคยมา แต่มันนานแล้ว ก็เกือบเกือบเกือบ เกือบเกือบ สองโลอะผมว่านะ ไกลด้วย เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันนะครับ แต่ผมจะไม่ <laughs> ถ่ายถึงสองโลหรอก เดี๋ยวผมจะคงจะเดิน ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว มีคนเดินสวนทุย ปากพันกันละ มีคนเดินสวนมาครับเดี๋ยวผมจะถามเขาว่า อ่า น้ำตกน้ำเยอะไหม ฝรั่ง เมื่อกี้ผมก็ลองถามคนที่เขาเดินสวนมาครับว่า น้ำตกเยอะไหมเขาบอก เหมือนเขื่อนแตกเลยครับ <laughs> แบบต้องเดินไปดูจริงๆแล้วว่ามันมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวบางคนก็เคยน่าจะเคยมาแล้วนะครับแต่บางคนก็ยังไม่เคยมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูจริงๆแล้วว่า น้ำตกเหวนรกอ่ะมันมันเป็นเหวจริงป่ะ เหมือนนรกไหม นะโอเค นะครับบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆเนาะเนี่ยทางเดินมันจะเป็นอย่างเงี้ย ไปนะมีตะไคร่ ก็ แนะนำแบบ adventure หน่อยอ๋อมีสะพานด้วยใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวพาไปดูสะพานเลยน่าจะมีน้ำนะครับเดี๋ยวผมปรับกล้องมุมก่อนโอเคมา ไป ไม่ต้องห่วงครับกันสั่นแม่ง เทพ GoPro แปดนั่นโฆษณาให้เขาซะเลย ถ้า GoPro ได้ยินก็ ฟังภาษาไทยรู้เรื่องก็สปอนเซอร์มาได้แล้วนะครับ <laughs> โอ้ โหน้ำเยอะจริงๆฮะ ว้าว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 ผมว้าวเลยอ่ะ <laughs> นี่นี่นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่ โอ้ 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 มีน้ำเพียบเลย เออ คือผมมาเกือบมาถึงแล้วแหละแต่เดี๋ยวผมเห็นทางลงแล้วแบบ ลงแม่งเหวจริงอะดูเลย โอ้ ชันลงไปนู่นอะ ไป เห็นแล้วเหนื่อยแทน ตอนลงไม่อะไรครับตอนขึ้นเนี่ยผมว่าช็อกแน่ เดี๋ยวเนาะ เป็นไงบ้างพี่ <laughs> ตอนลงสนุกเลยใช่ไหมฮะตอนขึ้นนี่ผมช็อกเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้โหคือแม่งเกือบเก้าสิบองศาพี่คุณ ตกไฟขึ้นไม่รอดแน่ คือผมไม่ไหวละ คือแบบแม่งโคตรจะเหนื่อยอ่ะ เดี๋ยวเรา ลงไปข้างบนเลยแล้วกัน เฮ้ย ดูกัน คือมันชันมากจริงๆนะครับ
จริงๆโอ้แข็งแกร่งมากดูดิ
คือตอนนี้ผมก็ ถึงแล้วนะครับ คือตอนลงมายังเหนื่อยขนาดเนี้ย ตอนขึ้นเนี่ยจะเหนื่อยขนาดไหน คือดูบันไดดิ นู่นน่ะแบบชันขึ้นมาอย่างงู้นอ่ะ คือแม่งเหวจริง โอ้ เหมือนที่เขาถ่ายโฆษณานี่เลยฮอนอะ ได้ฮอนคูไปอยู่ในนรก โอ้โห เหวจริงๆครับ มันคือเหวเลยแหละ แบบ โอ้โห มันสูงมากเลยนะครับแต่ผมจะลงไปข้างล่าง นะ คือใครเอารองเท้าลื่นๆมาเนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะคือมันมันลื่นมากค่อนข้างลื่น ดูดิ โอ้โหแบบ เฮ้ย ว้าว สูงจริง เฮ้ยไม่เหวโลกจริง เดี๋ยวจะถึงนะครับ ไกลมาก ไกลมากๆเลย ตอนขึ้นตอนลงไม่ไหร่ครับตอนขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันโคตรจะเหนื่อย ยาว ขาสั่น ตอนนี้ผม เดินขึ้นโคตรเหนื่อยเลยครับ ไม่คิดไม่ผิดเลยบันไดไม่เกือบเก้าสิบองศา เจ็ดสิบห้าองศาเลยครับดู คือแบบ จะสูงไปไหนเนี่ย ผมก็คงจะเดินครับ ก็ สำหรับคลิปอ่าทริปนี้นะครับเขาใหญ่นะครับ ก็น่าจะจบ เพียงเท่านี้นะครับ คลิปอาจจะจบผมว่าอาจจะจบชีวิตตรงนี้เลยก็ได้แม่งโคตรเหนื่อย ดูดิ คือเดินขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย โคตรสูงเลย ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดแชร์ด้วย สำหรับใครที่ <laughs> ที่อยากจะมาเที่ยวเขาใหญ่ก็ เตรียมรองเท้า เตรียมชุด ที่สำคัญ อย่าลืมออกกำลังกายกันมาด้วยนะครับเหนื่อยมาก โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปด้วย ตอนที่ผมเดินขึ้นนี่แหละครับสวัสดีครับ